หมานอยู่ทุกคน ได้เยอะด้วยแหละ แล้วก็ได้แต่ลูกใหญ่ๆเลย ไอจอดดาวชลิสา เปียกไปแล้ว มันหนาวบ่ ไอจอดเราไม่เคยซอยอย่างเลยเลย นอกจากพามาสิ นี่ทุกคน อุลูอะไรอยู่ละยา สะอ่อนบ่บ่ละ อุระ ยายา เนี่ย มือบาดเบิดอะเห็นปะ มือชลิสาบาดเบิดเลย ง่ายเอาน้ำมันหลืบหินไหม ขาส่งเปียกหมดเลย น้ำยี่สิบมันบ่มีนะ เดี๋ยวน้ำอยู่โขดหินหลาย มันจะเม่น เม่นทะเลนะทุกคน เออ เนี่ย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  มานอยู่ ได้แต่ได้ได้แต่หน่วยใหญ่ๆนะเดี๋ยวพาไปเบิ่ง ผลงานมือนี้เนาะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ไอ้จอดเราให้ชลิสาเรา เนี่ยทุกคน เห็นไหม นี่ มันอยู่ในหลืบนะ อันนี้ กินหมูเป็นนะ แต่ว่าก็เอาไป อันนี้กินได้นะ อันนี้บ่รู้ แต่ก็เอามาแล้วเนาะหนักโคตรๆเลย มันมีแต่หน่วยใหญ่ๆนะ บัดใดถ้ามันไปหลบอยู่ในหลืบทุกคน ทุกเทื่อชลิสามาเนี่ยก็จะเอาน้ำจังซี่เด้นี่ ย่างหาน้ำจังซี่ บัดมื้อนี้น้ำลงสิแล้วอู้ย เก้ยว่ะ อยู่ในหลืบหินน่ะเต็มเลยนะ เออตอนแรกก็บ่เห็นดอก ไปได้อยู่มองหันหมู่นึง ป่านว่าเก็บเห็ดเอาโลดทุกคน เขาเจ้าไปเก็บเห็ดเนาะ ข่อยมาเก็บบ่ข่อยล่ะทุกคน เออ มันบ่มีเห็ดให้เก็บเด้ เห็ดก็ไปแล้วบ่มาเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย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  อุปสรรคของข่อยก็คือน้ำทะเลเนาะ ตอนนี้แสบมือโคตรๆเลย ปานว่าเอาเกลือมาทาโลดทุกคนมันแสบ หนาวเด้ มือแดงจึงครึ่งอยู่จะเบิ่งคลื่นโลด คลื่นมาข่อยก็แล่นเนาะ ผมบ่ได้ใส่รองเท้าบูทมา เท้าบูทอยู่เทิงรถ ยาพอแล้ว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 เนี่ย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  เบิ่งเอาเด้ นี่ ลูกใหญ่นึงทุกคน ดูอะไรว้าย สอน สอนแห้งนะ โอ้ไอ้จอนว่าโดดลงไป โดดลงไปลอยน้ำองลงลงลงพูนมาสั่น ผัวก็ให้ผัวผัว จอนผู้ไม่เคยเข้าใจเมียเลยว้าทุกคนหน่วยใหญ่หนึ่งจะได้จะสิเอาได้พุ่นมันอยู่ข้างในพุ่นว้าทุกคนพุ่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 น มันอยู่ข้างในเลยพุ่น ว้ายเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อข่อยสิพยายามเข้าไปเอาเบิ่ง มุดได้มาแล้วทุกคน ข่อยชื่อว่าชาลิสา ถ้ายอมแพ้อะไรง่ายๆก็ไม่ใช่ชาลิสาสิทุกคน อยู่ไหนบันไดกูก็ไปมุดเอาทุกคนเบิ่ง มือบาดเบิดแล้วผัวก็หายผัวก็หาย ยายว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 าย มีแต่หน่วยใหญ่ๆทุกคน ข่อยสะอ่อนหน่วยบ่ก่อย ว้าย ปีที่แล้วข่อยมามันบ่หน่วยใหญ่ปานนี้ น้ำทะเลมาแล้วน้ำทะเลมาแล้ว ลบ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  ว้าย เห็นแล้วอยู่ซื่อนั่น เดี๋ยวไปงมเดี๋ยวไปงมเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเบื้องน้ำก่อนเนาะ ไม่ยังดอกไอจอนให้ เปียกวะล่ะ ท้ายส่งเปียก จักหน่อยสิได้กลับบ้านแล้ว ได้หลายพอประมาณนะเด้ทุกคน เนี่ยเดี๋ยวไปเอาหน่วยนั่นก่อนเด้อ ได้แล้ว คุณหน่วยหนึ่งอยู่คุณ เว้ยเอาว้านะเบิดอยู่ตัวนะ นะ มีอีกสองสามหน่วยอยู่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนให้น้ำมันไปก่อน เดี๋ยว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  นี่ เร็วเร็วเร็ว นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวหน่วยนั่นก่อน เป็นลังไวๆอยู่ เฝ้าก่อนเฝ้าก่อนนี่ทุกคน ว้ายสะอ่อนสะอ่อนแซ่บแซ่บได้กินกับตำบักหุ่งสุดยอดเลย นี่หน่วยนึงนี่หน่วยนึง เฝ้าก่อนเฝ้าก่อนนี่นี่น้ำมันจะมาแล้ว อุ้ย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  น้ำมาแล้วเล่นเล่นเล่น อุ้ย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 หมานครับทุกคนมื้อนี้หมานครับ เต็มถุงเลยเด้ นี่ตัวหน่วยใหญ่ๆ เอ็มหาอีกก่อน ขุดน้ำมาแล้วแล่นก่อนแล่นก่อน มันจะเปียก บ่ได้ใส่เกิบบูทนะ เนี่ยเป็นไงทุกคนหมานครับปะหมานเด้หมาน นี่ตัวหน่วยใหญ่ๆ อืม เดี๋ยวเก็บอันนี้เอาทิมก่อน เอาบักหอยนี่นี่ทิมก่อน มันมันลงไปมันหนัก มันหนักถุงอ่ะทุกคน ไอ้จอนนั่งเฝ้าอยู่ข้างบน นางเริ่มโมโหชลิสาแล้ว เก็บทิมก่อน หนักอ่ะตอนแรกบ่ทันได้มากอันนี้ก็เก็บเอาเก็บเอาแล้ว มันได้บักอันนี้อุ้ยเอาแต่บักอันนี้แล้ว เมื่อได้หรือพินอ่ะทุกคน ข่อยเบิ่งบ่คักเด้ มันเป็นดำๆนะหน่อยนึง เอาอีกก่อนเอาอีกก่อน อือ โอ้ยนั่นนั่นนั่นเห็นบ่ นั่นทุกคนมาได้ของแถมมานำอีก เม่นก็พอเม่น เบิ่งว่าคักเป็นเม่นเนี่ยแทงมืออยู่ขวางเขา เอิ้นหารถพยาบาลอีก ว้ายหลายคักทุกคนสะอ่อนนะฮะ